สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับวันนี้บ่าวโชคจะพาปลูกบักนาว บ้านแพ้วนะครับมะนาวพวงไอ้ลามา นี่ครับพี่น้อง นี่ครับจะรีบออกดอกไปไหนนะครับนี่ครับ ออกเป็นพวงเลยนะครับ ครับผมจะปลูก ให้ดกนะครับตามที่ศึกษามา จากสวนที่เพิ่นเคยเฮ็ดนะครับ นี่ครับข้างล่างบ่าวโชค จะปูผ้ายางนะครับ ปูผ้ายางคือว่าบ่ให้หญ้ามานะครับแล้วก็ใส่ดินไว้นะครับ ก็บ่ได้ปิดฝานะครับแต่ว่าแค่ปูผ้าซื่อๆน้ำก็สามารถซึมออกได้นะครับแล้วก็ ผมว่าอนาคตรากก็ สามารถเดินไปได้คือเก่านะครับ อันนี้ครับตัวนี้คือที่เด็ดนะครับคือกันบ่ให้ ต้นบักนาวนี่ทรุดโตลงนะครับ อันนี้ครับเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ เวลาเขาปลูกเขาจะตั้งไว้แบบนี้แม่นบ่ครับ เวลาระยะเวลาผ่านไปจักปี2ปี3ปี ดินมันจะยุบลงนะครับแล้วก็ต้นบักนาวนี่มันจะทรุดลงนะครับแล้วก็มันเฮ็ดให้ บักนาวนี่หากินบ่ค่อยดีครับ เลยต้องเฮ็ดแบบวิธีนี้นะครับ เวลาผ่านไป2ปี3ปีนะครับ ดินทรุดโตลงมาอย่างหน่อยนี่ครับมันก็จะติดหมองนี้นะครับรากเขาก็จะ กินอาหารได้คือปกตินะครับ ประมาณนั้น ก็เลยลองเบิ่งอยากจะลองเบิ่งนะครับ เลือกพืชกะ เลือกพันธุ์บักนาวกะเลือกอันที่ว่าเป็นพันธุ์ดีๆอย่างน้อยพี่น้อง ดินก็จะประกอบไปด้วย ดินขี้มันนะครับแล้วก็มีแกบดำแล้วก็มีแกบเก่าครับ3อย่าง บ่าวโชคจะบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกกับบ่ทันใส่ครับ เดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังพี่น้อง ครับใส่ไปเลย พอบ่เนาะดิน ครับใกล้จะพอแล้วพี่น้อง ดินนี่สูงจากกระถางประมาณคืบหนึ่งอะไรครับพี่น้อง ครับประมาณนี้แหละ ใส่อีกจักหน่อย เอานี่ละพี่น้องเรียบร้อยครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับพี่น้อง รากกำลังพอดีแล้วครับ สำนีผมบ่ตัดดอกครับเอาเลยครับพี่น้อง โอเคครับประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็จะตั้งไว้เลยนะครับแล้วก็ใส่ดิน ครับดินสงสัยดินจะบ่พอครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโชคจะเฮ็ดใส่อีกนะครับ ดินบ่พอหรอกครับ นะครับปลูกมะนาวให้ดกนะครับ ก็เดี๋ยวเฮ็ดดินมาเพิ่มไหมครับ ดินบ่พอครับ พอดีแล้วครับ วางแผนไว้พอดีพอดีครับพี่น้อง ก็สามารถปลูกลงดินก็ได้นะครับพี่น้อง พอดีมีทอครับ ว่าสิปลูกหลายมือแล้วพี่น้องบ่ว่างจักเถื่อ งานหลายกะ เอาท่วม นี่ครับ เอาท่วมจักหน้อยครับผม บ่ต้องท่วมหลายนะครับ ถ้าเบิ้งครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไงครับ มะนาวแป้นพวงบ้านแพ้วนะครับ เพิ่นมาปลูกต้นเดียวกินเบิดปีครับปลูกต้นสองต้นนะครับ ได้กินเบิดปี อ่ะโอเคเรียบร้อย โอ้บท่านเรียบร้อยครับเหลือเดี๋ยวใหม่นะครับเหลือไม้นะครับ อันนี้ครับพี่น้องครับปักหลักไว้ก่อนครับ ฝนกับมาไล่อีกแล้วครับพี่น้องโอ้ฝนนี่ก็ได้ บัดแต่สิเบิดฝนแล้วครับ ฝนก็ยังมีอยู่ครับ บัดแต่สิเบิดฝนแล้ว ครับมัดไว้ยังสิครับ กันโยกครับ ครับกับประมาณนี้ครับในการ ปลูกผักเน่าครับ จักสีดกบดกกะถาเบิ้งเอาครับในการให้ปุ๋ยกะ บ่าวโซ่กะจะให้ปุ๋ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็มีน้ำเศร้าเข่านะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ บ่าวโชคจะให้แค่นี้นะครับแต่ว่าจะลดทุกมื้อ สาเหตุที่ เป็นหยังคือปลูกอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับคือเขาจะมีน้ำเศร้าเข่าทุกมื้อครับจะมาลดทุกมื้อเลยนะครับ ก็ถ้าเบิ่งผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวก็จะเด็ดออกก่อนนะครับบ่ทันได้เอาหน่วยนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวรดน้ำก่อน ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ก็ถ้าเบิ่งไปน้ำกันครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับ บ่าวโชคจะปลูกไว้ประมาณ 6-7 เดือน ถ้ามีหน่วยถึงจะเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเด็ดออกนะครับ นี่ครับจะเด็ดออกก่อน เสียดายครับนี่แต่ว่า มันก็ต้องเด็ดออกนะครับบ่สั้นก็จะบ่ใหญ่ บักนาวตัวนี้นี่คือออกเป็นพวงครับ มะนาวเป็นพวงบ้านแพ้ว นี่ครับ ของแท้ครับพี่น้อง ออกเป็นพวงเลย
ต้องรอให้ต้นติดก่อนแม่นบ่พ่อใหญ่โชคให้ต้นแข็งแรงก่อนแม่นบ่
แม่น ถ้าเราปลูกใหม่เรา บ่เอาหน่วยไว้หรอกครับมันต้นมันจะบ่ใหญ่ มีดอกก็ต้องเด็ดออก ผมสั่งมาผมก็มาพักไว้นะครับ พักไว้ก็ประมาณเกือบเดือนนะครับ ตอนแรกก็บ่มีดอกนะครับ เอาไว้ในถุงดำก็ออกดอกแล้วครับนี่ครับเต็มเลย โอเคครับมื้อนี้ก็แล้วแล้วนะครับ พี่น้อง ครับคลิปนี้บ่าวโชคขอบคุณพี่ๆน้องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจบ่าวโชคโอปอสาวเขียวนะครับกระทาเบิ้งครับจะเป็นยังไงครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ
สวัสดีจ้า
ไปละกินน้ำเร็ว